กลับหลังหัน กลับหลังหัน บางคนจะลงเพราะกลับหลังหันหมุนอย่างนี้เลย เมาเลย นักเรียนกลับหลังหันนักเรียนเท้าขวา หมุนที่หมุนขึ้นตัวแล้วก็เท้าขวาออกมาปึ๊บ แล้วก็ชิด แค่นั้นเอง อ่ารับรางวัล อ่ะ ไอ้น้องเพชร อ่า อ่า รับรางวัล เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปต้องเต้นอีกรอบหนึ่ง เออ เอา เอาเหรอเอา อ่าเอาอีกรอบหนึ่งรับรางวัล หนึ่งสองสามเร็ว เอาเร็ว เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ย ตายเลย ไหนคนเก่าหน้าเก่า คนเก่าเข้าไปเอาคนใหม่ เอาคนเก่าไป ครบยัง เออเอาคนใหม่ คนเก่าไม่เอา อีกกี่คน เห็นไหม เจ็ดคนอีกสามคนทั้งหมดแถวตรง เร็วเร็วเร็วยืน ยืนขึ้นสิเอาแล้วเหลืออยู่สามคน ทั้งหมด นั่ง เออ เอาอีกแล้ว โอ้ย ครบพอดี ครบยัง เอานับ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบพอดี เอาไปเข้าแถวจำไว้ เออ เอาทีนี้ปล่อยแล้วครูปล่อย ถ้านักเรียนเงียบพร้อมกัน